ตอนนี้หลายคนบอกว่าราคาทองคำนี่เหมือนก็จะมีการปรับตัวค่อนข้างดี เพราะว่ามีความเสี่ยงหลากหลายประการไม่ว่าจะเป็นความตึงเครียดยูเครนรัสเซียเองก็ดีเรื่องของเงินเฟ้อที่พุ่งไม่หยุดก็ดีนะครับประเด็นคือถ้าเกิดเราเป็นนักลงทุนที่สนใจเรื่องของทองคำราคานี้ควรจะมองด้วยสายตาอย่างไรนะครับและเราควรที่จะเข้าซื้อจะมีช่วงเวลาในการปรับตัวลงหรือไม่และจังหวะใดกันบ้างวันนี้ตรวจสอบประเด็นนี้กับเรานะครับซึ่งอยู่กับเราในสายแล้วประธานฝ่ายบริหารบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุขคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริคุณณัฐพงษ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<coughs>
ขอบคุณนะคะ ตอนนี้แหมราคาทองคำวิ่งแรงทีเดียวนะคะ
อืม
ไปยืนได้กว่า หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ เหรียญแล้วนะคะ เรามองว่าโอกาสที่จะขึ้นต่อมีมากน้อยแค่ไหนจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนจะไปแตะ หนึ่งพันเก้าร้อย หรือ สองพัน เหมือนปีที่แล้วไหมคะ
เอ่อในช่วงกรณีเกิดสงครามอย่างเงี้ยนะครับ ราคาทองคำก็พิสูจน์ว่ามันเป็นตัว safe haven จริง เพราะว่าพอเกิดสงครามยูเครนปุ๊บเนี่ยทองก็เขาเรียกว่าดีดขึ้น <coughs> all time high ตลอดนะครับ ปีนี้มาทำ high ใหม่ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญนะครับ แล้วคิดเป็นทองไทยอยู่ประมาณ จริงๆทองไทยเนี่ยกลับขึ้นไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าตอนนี้พอทองขึ้นบาทแข็งนะครับ ทองไทยก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย สองหมื่นแปดพันหกร้อย เรายังมองว่าถ้าความตึงเครียดของยูเครนเนี่ยที่เขาคุยกันว่าวันพรุ่งนี้นะฮะวันพุธเนี่ยจะบุกจริงแล้วหรืออะไรเนี่ยก็จะยิ่งช่วยผลักดันทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นนะครับ ในภาพรวมเนี่ยแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับว่า คือทองคำเนี่ยเขาเรียกว่าในช่วงสภาวะสงครามเนี่ยจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าฮอตมากนะครับ ก็คือคนเนี่ยจะซื้อแล้วก็ราคาก็จะดีดขึ้นด้วยความรวดเร็วนะครับ แต่อย่าลืมว่า fundamental ในระยะยาวเนี่ยยังเป็นเรื่องของการที่ Fed เนี่ยต้องการจะขึ้นดอกเบี้ยปีนี้นะครับ ซึ่งบอกว่าจะขึ้นทั้งหมดเนี่ยเกือบ
อืม
ห้าถึงเจ็ด รอบ ฉะนั้นปัจจัยที่หนุนเราเลยแยกปัจจัยมาสองแบบ ปัจจัยที่หนุนราคาทองตอนนี้ก็คือในเรื่องของเงินเฟ้อ รัสเซียยูเครนนะครับ อันนี้คือตัวหลักๆเลย แล้วก็การที่ Fed เนี่ยอาจจะเขาเรียกว่ามีการตัดสินใจที่อาจจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยเร็วตามที่ทุกคนคาดนะครับ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดเป็นในลักษณะนี้เนี่ยราคาทองคำมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อย ถ้าเรามาดูย้อนหลังพวกเวลาเกิดสงครามอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ เช่นจริงๆเราไม่ได้เกิดครั้งแรกนะฮะพวกสงครามอย่างเช่นตอนไครเมีย ตอนเกาหลีเหนือยิงเอ่อนะครับ หรือว่าพวกตอนรบอิหร่านอิรักอะไรพวกนี้ราคาทองก็ดีดขึ้น แต่ต้องระวังนิดนึงนะครับว่าช่วงเวลาเกิดสงครามเนี่ยเวลามันมีข่าวปุ๊บมันจะขึ้นเร็ว แต่พออยู่ดีๆพรุ่งนี้บอกว่าไม่บุกแล้วหรือว่าเอ๊ะทุกคนสงบสุขแล้ว พอพูดแบบนี้ปุ๊บเนี่ยจะร่วงเร็วเหมือนกันนะครับ
อืม
อืม
ขึ้นเร็วก็จะลงเร็ว ฉะนั้นใครที่จะเข้ามาซื้อตอนที่ทองดีดขึ้นเนี่ยอยากให้รอจังหวะย่อนิดนึงก่อนซื้อนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดข่าวสงครามเนี่ยราคาจะผันผวนเร็วเหมือนตลาดหุ้นนะฮะ ก็คือจะขึ้นแล้วก็ลงเร็ว แต่ว่าถ้าเรามาดูใน fundamental ระยะยาวเนี่ย ราคาทองก็ยังขึ้นอยู่กับการที่ Fed เนี่ยกลับมาที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยต้องการที่จะขึ้นดอกเบี้ยนะครับ โดยต้องการจะขึ้นแบบ aggressive ประมาณ ศูนย์จุดห้า basis เอ่อ ห้าสิบ สตางค์หรือว่าแล้วก็ขึ้นขึ้นเยอะนะครับ โดยถ้า ตอนนี้เนี่ยในภาพรวมต้องการจะขึ้นประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ต้องการจะให้ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะเดือนมิถุนา ซึ่งถ้าดอกเบี้ยขึ้นเร็วเป็นการดูด cash flow ออกเนี่ยจะกระทบจริงๆตัวที่กระทบหลักเนี่ยคือตลาดหุ้นนะครับ ซึ่งพอกระทบตลาดหุ้นอเมริกาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวนี้ราคาทองก็จะถูกเทขายด้วย แต่ถ้าพอตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่โดนขายออกมาแล้วเนี่ยเราคิดว่าราคาทองจะเริ่มใกล้อยู่สภาวะหยุดตก แล้วก็จะเริ่มเขาเรียกว่าสร้างฐานเบสขึ้นมา โดยราคาทองคำตอนนี้เราให้แนวรับไว้อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญ แนวต้านอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ถ้าความตึงเครียดยูเครนยังคงอยู่เนี่ยเรายังคิดว่าราคาน่าจะมีโอกาสขึ้นไปแตะที่ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญได้นะครับ
อืมค่ะ
นะครับทีนี้ในแง่ของตัวปัจจัยต่างๆเหล่านี้ไหนๆก็มีรูปของทางด้านของประธาน Fed แล้วนะครับติ้งต่างว่าเดือนมีนาคมครับคุณณัฐพงศ์เกิดว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของ Fed ต้องบอกว่า Fed นี่มีอิทธิพลค่อนข้างเยอะต่อราคาสินทรัพย์ทั่วโลกนะฮะเกิดปรับขึ้นไม่ใช่แค่ ศูนย์จุดสองห้า แต่เป็นไปอย่างที่หลายฝ่ายคาดกันคือ ศูนย์จุดห้า หน้าตาของราคาทองจะออกมาเป็นยังไงครับ
เรายังคิดว่าตอนนี้ราคาเนี่ยมันถูก price in คือตอนนี้เราเขาเรียกว่าราคาทองเนี่ยอยากให้มองว่ามันเหมือนเป็นการชักเขย่อกันเนาะระหว่างเงินเฟ้อกับตัวดอกเบี้ยนะครับ Fed หน้าที่ในการขึ้นดอกเบี้ยคือขึ้นดอกเบี้ยเพื่อคุมเงินเฟ้อ แต่ถ้าเราที่เห็นตัวเลข ซี พี ไอ ก็คือตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกาออกมาเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่า all time high ในรอบ สี่สิบ ปีนะครับซึ่งเราก็จะเริ่มคือแต่ก่อนเนี่ยเราไม่รู้สึกนะแต่ว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วพวกอาหารแพงค่าแพงน้ำมันก็ใกล้จะร้อยเหรียญนะครับพอ
ค่ะ
พอตอนนี้ทุกอย่างความตึงเครียดทุกอย่างมันเข้ามาเนี่ยมันก็เลยทำให้เงินเฟ้อสูงฉะนั้น Fed มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าขึ้นดอกเบี้ยแบบ aggressive เพื่อที่จะคุมเงินเฟ้อให้อยู่สมมติตอนนี้
อืม
investor เนี่ยเขามีอยู่สอง สองค่ายเนอะค่ายหนึ่งที่บอกว่า Fed เนี้ยต้องรีบขึ้นเพื่อคุมเงินเฟ้อนะครับซึ่งถ้ายิ่งขึ้นแรงหรือขึ้นเร็วไปเนี่ยจะกระทบทั้งตลาดหุ้นแล้วก็อาจจะกดดันทองคำเพราะว่าทองคำเนี่ยไม่ชอบดอกเบี้ยขึ้นนะครับยิ่งดอกเบี้ยขึ้นเนี่ยก็จะยิ่งปรับตัวราคาทองคำปรับตัวลดลงส่วนอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าถ้า Fed เนี่ยขึ้นช้าไปก็จะยิ่งทำให้เงินเฟ้อคุมไม่อยู่ก็จะยิ่งทำให้ราคาทองเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปแตะที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย หรืออาจจะกลับไปแตะ สองพัน เหรียญที่ all time high เหมือนเดิมก็ได้นะครับ
อืม อืม ค่ะทีนี้ถ้าเราดูแล้วปัจจัยค่อนข้างหลากหลายแล้วก็ต่างกันคือปัจจัยหนึ่งก็ส่งผลบวกเช่นรัสเซียยูเครนกับทองคำนะคะอีกปัจจัยก็ส่งผลลบอย่างการขึ้นดอกเบี้ยแต่ท่ามกลางเงินเฟ้อสูงก็จริงๆผลบวกต่อทองคำอย่างนี้ผู้ลงทุนเองนะคะควรใช้กลยุทธ์แบบไหนเช่นต้องเป็นซื้อขายระยะสั้นหรือเปล่าถือรอยาวยังทำได้หรือไม่หรือว่าเรามีแบ่งประเภทหรือ type ของผู้ลงทุนที่จะลงทุนในช่วงแบบนี้ยังไงบ้างคะ
เออก็ต้องแบ่งว่าถ้าต้องการจะเก็บนะครับเพราะตอนนี้จริงๆต้องบอกว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ป้องกันเงินเฟ้อได้มาโดยตลอดนะครับถ้าเราไปดูย้อนหลัง
อืม
ห้า ปี สิบ ปีเนี่ยตอนนั้นราคาทองยังไม่ สองหมื่น เลยนะฮะตอนนี้แป๊บๆเนี่ยจะ สามหมื่น แล้วฉะนั้น
อืม
เราก็ยังแนะนำว่าตอนที่ราคาย่อตัวเนี่ยให้ซื้อเก็บไว้บางส่วนนะครับอาจจะเป็นการออมหรือจะซื้อทองแท่งเก็บเนี่ยเราก็มองว่าพวกนี้ถือว่าเป็นสินทรัพย์ที่ออมไว้ได้เพราะอย่างที่อเมริกาเนี่ยเขาบอกว่าใครเหมือนที่นักวิเคราะห์ทุกคนออกมาพูดนะครับว่าตอนนี้ใครเก็บเงินสดเนี่ยปีที่ผ่านมาขาดทุน
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือมูลค่าเงินเราเนี่ยหายไป
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สู้กับสินค้าที่เราจะซื้อแต่ถ้าเราเก็บไปในมูลค่าที่เป็นทองคำหรือ hard asset เนี่ยมันจะช่วยป้องกันไม่ให้มูลค่าเงินเราหายไปหรือพูดง่ายๆคือจริงๆเขาบอกว่าทองเนี่ยมันไม่ได้ทองมันไม่ได้ขึ้นนะครับมูลค่าเงินเรามันลดลงมันก็เลยทำให้ดูเหมือนทองขึ้นแต่ถ้ามาเทียบเป็นทองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าทองไทยกลับถือว่า stable ซึ่งส่งส่งให้เห็นถึงว่าตัวค่าเงินบาทเนี่ยเราก็ถือว่ายังคงที่ไม่ได้ผันผวนมากโดยทองไทยเราจะเห็นนะครับว่าจริงๆก็ขึ้นแต่ไม่ได้เยอะมาก อยู่ในกรอบประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ต้นๆไปทำไฮประมาณสัก สองหมื่นเก้าพัน ก็อยู่ในกรอบนี้มาประมาณปีหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ทองขึ้นบาทแข็งนะครับแล้วก็เวลาทองลงบาทอ่อนนะครับก็เลยทำให้ทองไทยเนี่ยกลับไม่ค่อยไปไหนนะครับอยู่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน ฉะนั้นกลยุทธ์เรายังแนะนำว่าใครอยากซื้อเนี่ยรอย่อมาแนวรับประมาณ สองหมื่นแปดพัน ต้นๆนะครับก็ค่อยๆซื้อเก็บหรือ สองหมื่นเจ็ดพัน ปลายๆได้ส่วน target ขายเนี่ยเราคิดว่าให้ไปมองแถว สองหมื่นเก้าพัน จนถึง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย โซนนั้นที่เป็นโซนสูงของตัว high ในกราฟนะครับ
อือฮึ
ครับคุณณัฐพงศ์ครับติ้งต่างว่าเรามองตลาดอ่าเรามองราคาทองคำ span ประมาณสักหนึ่งปีอย่างเงี้ยครับอยากให้ลองฉายภาพให้เราดูครับว่าต้นปีเราควรจะมีเอาไว้ในพอร์ตสักเท่าไหร่ครึ่งปีหลังเราควรจะมีทิศทางอะไรต้องมองปัจจัยอะไรเป็นพิเศษในการที่จะตัดสินใจว่าเราควรจะเข้าตรงไหนออกตรงไหนบ้างครับ
สำหรับทองคำเนี่ยเราก็ยังแนะนำให้เก็บประมาณสัก ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อป้องกันในช่วงสภาวะแบบนี้สภาวะความไม่แน่นอนนะครับสภาวะเงินเฟ้อหรือว่าสภาวะเขาเรียกว่าเกิดวิกฤตต่างๆนะครับเพราะว่าราคาทองคำเนี่ยเขาเรียกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราคิดว่าเหมาะสมในพอร์ตส่วนจังหวะในการเข้าซื้อก็สำคัญนะครับจังหวะในการเข้าซื้อหลักการก็คือก็ดูแถวโซนอย่างบ้านช่วงช่วงราคาทองไทยเนี่ยเราคิดว่า สองหมื่นแปดพัน ตอนนี้เป็นโซนแนวรับที่ อยู่มานานแล้วก็เอาอยู่นะครับคิดว่าช่วงนี้เป็นโซนที่ดีนะฮะเดี๋ยวแถวแนวรับด้านล่างอาจจะมีหลุดไปประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน กลางๆบ้าง สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับในราคาทองไทยแต่ถ้าดูในระยะยาวเนี่ยเรายังคิดว่าถ้ารวมปัจจัยทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Fed จะขึ้นดอกเบี้ยเราคิดว่าทองตอนนี้มัน price in เรื่องของ Fed ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วประมาณห้าสิบสตางค์จนถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้า Fed ถามว่าถ้าขึ้นดอกเบี้ยจะกระทบไหมก็อาจจะกระทบบ้างแต่คิดว่าจะลงไม่เยอะนะครับอาจจะลงไปแถวโซนประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อย จนถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ แต่คิดว่าน่าจะไม่ลงไปลึกกว่านี้แล้วนะฮะ
อืม
โดยเรายังมองว่าถ้าเรามองภาพรวมเนี่ยอัพไซด์ยังมีมากกว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากวิกฤตยูเครนที่เกิดขึ้นในระยะสั้นช่วง
ค่ะ
สองสาม วันนี้นะครับตั้งแต่ศุกร์จันทร์อังคารนี้มันก็เลยทำให้ราคาทองตอนนี้ดีดขึ้นมาเยอะแล้วก็ break all time high ตลอดฉะนั้นถามว่าถ้าใครอยากซื้อช่วงนี้อยากให้รอนิดนึงรอช่วงที่
อืม
ข่าวยูเครนเนี้ยเราเชื่อว่าถ้าเกิด resolve ก็คือถ้าเกิดจบเนี่ยนะฮะราคาอาจจะดิ่งลงมาแรงก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่เข้าซื้อเก็บได้นะครับ
ค่ะ เฟิร์นถามในมุมของผู้อยู่ในอุตสาหกรรมทองคำนิดหนึ่งได้ไหมคะว่า เอ่อ มีคนเปรียบเทียบว่า บิตคอยน์ เท่ากับ Digital Gold จริงๆเรามองว่าความแตกต่างความเหมือนเป็นอย่างไรโดยเฉพาะสถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้ที่เราก็ได้เห็นชัดว่าสินทรัพย์ทิศทางอาจจะไม่ได้ล้อกันมากนักอะค่ะ มีการประเมินส่วนนี้ไว้ด้วยไหมคะ
เอ่อตัวตัวทองคำกับบิตคอยน์อย่างเงี้ยนะครับจริงๆทองคำเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าทองคำเนี่ยจะมี fund flow ของพวก institution หรือสถาบันนะครับเช่นพวกแบงก์พวกสถาบันการเงินเนี่ยเวลาเกิด crisis เนี่ยพวกนี้จะเข้ามาที่ทองคำก่อนก็มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าเวลา
อืม
crisis จบปุ๊บพวกนี้ก็จะออกทองคำก่อนฉะนั้นทองคำเนี่ยมันก็จะขึ้นลงตามสภาพตลาดในขณะที่พวก Bitcoin หรือว่าพวกเหรียญต่างๆที่อยู่ในกลุ่ม Cryptocurrency เนี่ยจะยังเป็นกลุ่ม Investor หรือสถาบันอาจจะยังเข้ามาไม่เยอะนะครับอาจจะเข้าไปในลักษณะเป็น อี ที เอฟ หรือเป็น Futures มากกว่าฉะนั้นถามว่า
อืม
Bitcoin เนี่ย act เป็น Safe Haven เหมือนทองไหมอาจจะมีใน character บางส่วนแต่อาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยเรายังเห็นชัดเลยนะฮะว่าเรื่องตลอดเงินเฟ้อเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่มีข่าวเนี่ยก็ขึ้นเอาตลอดเพราะว่าขึ้นตามสภาพเงินเฟ้อในขณะที่
อืม
Bitcoin เนี่ยอาจจะมีข่าวเงินเฟ้อหรืออะไรแต่ว่ามีข่าวยูเครนแต่ว่าก็ยังเทขายออกมาบ้างหรืออย่างเช่นแบบมีข่าวคาซัคสถานเนี่ยก็แทนที่จะขึ้นก็ร่วงลงถึงแม้จะเป็นในเรื่องสงครามนะครับฉะนั้นหลายๆปัจจัยเนี่ย Bitcoin ก็จะมีปัจจัยเรื่องของเหมืองปัจจัยเรื่องไฟฟ้าปัจจัยเรื่อง regulatory เยอะมากกว่าทองคำซึ่งอันนี้ก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการเป็น safe haven เพราะว่ายังมีเขาเรียกว่า regulatory หรืออย่างอื่นที่ยังควบคุมอยู่ในเกณฑ์นี้ที่อาจจะยังไม่เคลียร์อยู่นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะวันนี้
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับคุณณัฐพงศ์สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
คุณณัฐพงษ์ หิรัญยศิรินะคะ ประธานฝ่ายบริหารบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุกนะคะ ก็ชัดเจนแล้วค่ะว่าความตึงเครียดนะคะของรัสเซียยูเครนเนี่ยส่งผลดันราคาทองคำเร็วแรงนะคะ จะไปแตะ หนึ่งพันเก้าร้อย ได้ไหม ได้นะคะ แต่ถ้าไม่บุกนะคะ ถ้ากลายเป็นข่าวว่าคุยกันได้จบกันเร็ว ราคาทองคำก็จะดิ่งเช่นกันนะคะ ดังนั้นก็ต้องรอจังหวะนะคะซื้อขายในกรอบที่แคบหน่อยนะคะ แล้วก็รับที่ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เหรียญแนวต้าน หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญโดยประมาณ แต่อย่าลืมว่าระยะยาวปัจจัย Fed ขึ้นดอกเบี้ยยังเป็นปัจจัยหลักซึ่งกดดันราคาทองคำด้วยนะคะ ดังนั้นเก็บมูลค่าในทองคำได้ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ทองคำอาจจะไม่ได้เหมือนกับ บิตคอยน์ หรือว่าที่หลายคนเรียกว่า Digital Gold หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจาก safe haven ในพฤติกรรมที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้พิสูจได้ขนาดนั้นในส่วนของ บิตคอยน์ เมื่อเทียบกับทองคำในมุมของคุณณัฐพงษ์นั่นเองค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ